สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพฤหัสบดีที่สิบสามมิถุนายนพศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทาง แอปพายทีวีนะครับกดสมัครไปนะครับ ครั้งละยี่สิบเก้าบาทนะครับวันธรรมดาแต่ถ้าศึกใหญ่นี่ก็นัดละแปดสิบเก้าบาทนะครับ แอปพายทีวีนะครับอย่าลืมอย่าพลาดความมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองหรือวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองหรือฟ้าอีสานสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่สี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกันทางด้าน เพชรภูจองสวีรวรรณหรือสิทธิ์กำนันเกียงไกรนะครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมในค่ายมวยสจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่กับเสียแชมป์สจารุวรรณนะครับ แล้วก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่สี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง ลดไป สองจุดสอง นะครับส่วนทางด้าน เพชรภูจองสวีรวรรณนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย จุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดียืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนเอ็กต้าอึ่งอุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรภูจองสวีรวรรณนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงไปไปดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ไปชนะน็อกวันชนะ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในยกที่ห้านะครับเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่คือ ฟอร์มหลังของด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เพชรภูจองสวีรวันนะครับชอบการทำมวยของเสี่ยแชมป์สจรุวันนะครับเพราะว่าเสี่ยแชมป์ดูแลการฟิตซ้อมบำรุงดีบำรุงถึงไฟนี้หวังมาเก็บชัยชนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรภูจองสวีรวัน จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชยพลดาบรันสารคามหรือจอมโหดดาบรันสารคามหรือลูกกอกเพชรสมานแซนวิชหรือลูกกอกชอโชคบัญชาชัยนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานี่เองนะครับซ้อมค่ายมวยดอบดาบรันสารคามที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่กับผู้กองลันนิรันยศพลนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมหรือเพชรสุรินทร์ ที ดี เค มวยไทยนะครับหรือเพชรประชาต่อเจริญผลหรือเพชรนาคาสิทธิ์สารวัตรทรายนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวย ที เค ดี มวยไทยยิมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่กับเสียโอ๊ต ที เค ดี มวยไทยยิมแล้วก็มีพี่อนันต์เล็กลูกมินบุรีนะครับคอยทวนเชิงและแนะนำครับเป็นอย่างดีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยแปดจุดห้า นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชยพลดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านวันมิโชค ที เค ดี มวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับลด หนึ่งร้อยสิบสอง ลดไป สามจุดห้า นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งหักเทดีเหลี่ยมเชิงดีกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะน็อกศักดิ์นรินทร์รถสวยจ่าเจตสายผิวในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชยพลดาบรันสารคามกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชยพลดาบรันสารคามนะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชยพลดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชยพลนะครับก็พลิกชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชัยพลดาบรันสารคามนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านชัยพลดาบรันสารคามนะครับเข่าในเหนียวแน่นเกาะติดคิดตังครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านชัยพลดาบรันสารคามจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานี่เองนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทย่านไทยราชคลองสามวานะครับอยู่กับเสียอันสุขุมวิทบำรุงดีบำรุงถึงนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบสองกิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์หรือยอดพยัคฆ์ ปอเพชรไข่แก้วนะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมในค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่กับพี่ถาวรคำสิมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม นะครับส่วนทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ลดไป สองจุดหนึ่ง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยแข้งซ้ายแรงผิวหักเหลี่ยมเทดีหักพวงมาลัยดีฉลาดเข้าไวออกไวรวดเร็วทันใจครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไป แพ้น็อกให้กับทางด้านโอเล่สิทธินิวัฒน์ในยกที่สามนะครับเมื่อที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนนะครับเป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นเดินติดติดไปให้ไวไปให้เร็วไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยเมื่อที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเข่าในเหนียวแน่นกว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านพลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนนะครับให้ไปห้าดาว จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟต์อีกครั้งนะครับระหว่างเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับนักชกจากหนองบัวลำพูแต่ทว่าไปซ้อมในค่ายมวยเพชรนาคาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่กับเสียโล้นเพชรนาคานะครับให้การดูแลสนับสนุนอย่างเต็มที่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบสี่กิโลกรัมวันนี้เจอคู่ปรับเก่าเพชรชลธารกอดิศักดิ์หรือไฟเตอร์มวยไทยหรือออุดอุดรนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมในค่ายมวยกอดิศักดิ์ที่จังหวัดกระบี่น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบสี่กิโลกรัมนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้านะครับต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเคยชนะมาก็เลยโปรโมเตอร์ออกน้ำหนักมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบครับส่วนทางด้านเพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสามลดไป สองจุดสาม ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมท้าชนเป็นมวยเดินขยันเดินขยันยัดไส้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับก็แพ้คะแนนโอเล่ ลักไกเดชาเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรชลธารกออดิศักดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับเป็นมวยขวาพันดุนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงบูดุดันเก่าเก๋าเกมครับเคยชนะมาครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็ไปชนะคะแนนเมืองลาวเกียรติธงยศเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรชลธารกอดิศักดิ์เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายกว่าเก่าเก๋าเกมหนักแรงทุกลูกทุกดอก ต่อหนึ่งปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมยังออกไปที่ทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ